สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิว mod redstone หรือหินแดงนั่นเอง เริ่มแรกเป็นคันโยกนะ สามารถเปิดประตูได้ แล้วก็ประตูนี้ไม่สามารถจะเปิดได้นะฮะ ต้องใช้คันโยกสวิตช์ เดี๋ยวแป๊บนึง หรือท่อนไม้แบบนี้ สวิตช์นี่ก็สามารถเล่น นี่ก็สวิตช์หิน นี่ก็จะเพจนะครับ สามารถไปทำกับดักเล่นได้ หมดไปแล้วสำหรับวงจรสวิตช์กับประตู นี่ก็คือ texture plate ก็คือไฟโคมไฟเพิ่มมา นี่ก็ texture plate หิน ว่ามันเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ มันช้ากว่า texture plate หิน ก็ดับช้าด้วย เอ๊ะ แม่ง นี่ sticky อันนี้ piston เฉยๆนะ ไม่ใช่ sticky piston นะ นี่มัน <coughs> พอดันขึ้นไปมันก็จะไม่ดูดบล็อกขึ้นมา นี่ก็ sticky piston ก็ดึงบล็อกขึ้นไปแล้วก็ เอาก็ดึงบล็อกลงมาด้วย ก็คือคันโยกฮะ ได้รีวิวไปแล้ว แล้วก็เป็นที่ส่งกระแสไฟนะฮะ สามารถทำลิฟต์ได้ ที่ส่งกระแสไฟก็สามารถส่งกระแสไฟไปอีกได้อีกนะ ต่อไป texture plate iron ไม่รู้เองก็ต้องใช้อันไอที่ขยายไฟ ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่แรง texture plate หิน texture plate ไม้บล็อก redstone มันมีแล้วมั้ง แล้วก็ redstone torch หมดไปแล้วสำหรับการรีวิวนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ <coughs> ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพราะผมได้อัพคลิป เพราะว่าไม่ว่าง เน็ตกากนะฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อนด้วยนะครับ บ๊ายบาย